กิจกรรมวามเียมาจักร,าากกรพรรดิยอดรวยครั้งที่11บัดน,นี้วันที่9ก้ามกราคมพุทธศักราช2 5 6 8แที่ข้าพาเจ้านายสิทธิพงค์คูวะเรรัขตขอถวายเสียงสวดสาธยายประสรถประผลิตและมุนต่นางๆถวายเป็นพุทธทบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจารยียบูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธจิตจอมแยระรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทสดชุมนเทวดาสมัญตาจักรวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัตถมังมุริราชสาสุนันตุสะกโมกตังสักเคกาเมีจารูเปกิริศีกัลตัดเตจันตาริเกวิมาเนธีเปรัดเตจักเมีตรุวนนาฆาเนเกาวัตถุมิเกเตปุ่มมาจยันตุเทวาชาทิละวิสเมยักขากันทัพปัณณาติจันตาสันิเกยังมุนิวะรวะชนังสตาโวเมสุนันตุ ธรรมะสุวรรกาโลอาญบันตาธรรมะสุวรรกาโลอาญบันตาธรรมะสุวรรกาโลอาญบันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปุชยามิอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปุชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปุชยามิบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหันตมมาสัมพุทโธปะกวาพุทธังปะกวันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภควัตตาตโมตมังนัมมะสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิบทที่สี่บทสวดนัมมะกะระกะระสิทธิคาถานโมตัสสะภควัโตอาราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควัโตอาราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควัโตอาราโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุตรีห้าบทสวดใจสารณคมนะป่าพุทธังสละนังกชามิธรรมังสละนังกชามิสังฆังสละนังกชามิทุติยัมปีพุทธังสละนังกชามิทุติยัมปีธรรมังสละนังกชามิทุติยัมปีสังฆังสละนังกชามิตติยัมปีพุทธังสละนังกชามิตติยัมปีธรรมังสละนังกชามิตติยัมปีสังฆังสละนังกชามิบุทรีโกบทสวดสัจจกิริยาคถา นัตทิเมสรนนังอัญยังอุตโตเมสรนนังวรังเอเตนะสัจจาวัตเชนะโสติเมโอตุสัพพตานัตทิเมสรนนังอัญยังธัมโมเมสรนนังวรังเอเตนะสัจจาวัตเชนะโสติเมโอตุสัพพตานัตทิเมสรนนังอัญยังสังโฆเมสรนนังวรังเอเตนะสัจจาวัตเชนะโสติเมโอตุสัพพตาขุติเจขุธานุสติ อิทิปิโสพระกวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนอนุตารโอปุริสัตถมัสสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโตพระกวาติบทที่8ธรรมนุสติสวาคาโตพระกวาตาธมโมสันติติโกอักาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโูหิติ อุทิศาสังกนุสติสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆ ยาทีตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสบุคลาเอสสาวกวัโตสาวกสังโฆอาหุญายโยปาหุนายโยทักขินยโยอัญชลีการานิโยอนุตรังบุญญาเขตังโลกาสัตติบทที่สิบลัตนัสตังยาทิตถ้าปุตานิสมากัตานิปุมมานิวายานิวาหันตลิเกสเพิวาปุตาสุมนะภวันตุอาทะอาโทปิสกัจจาุนันตุภาสิตัง ตาสมาหิภูตานิสามีทัสัพเพเบตังกะโรธามนุสิยาปชายะทิวาจารันโตจารันติเยเพลิงตาสมาหิเนรคกขาอปมัตตายากินชีวิตังอิทาวาหุรังวาสักเฆสวายังรัตนังปณิตังณโนสมังอธิตาธาคเตนะอิทามีพุทธิรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอุนตุกยังวิรักังอภามัตตังปณิตัง ยถาชกาสักยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเณสมาติกินจิอิทัมปิทัมเณรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนโตยัมพุทัสเซโธปริวันนายสุจิงสมาธิมานันตริกันยะยะมาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชาติอิทัมปิทัมเณรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนโต เยบุคลาอธิษฐางปะพัสสะทะจันตริอาเตอาตานิยุคานิฮุนติเทถากิเนยะสุสุขะตันสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิธรรมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติฮุนตุเยสุปายุตามนะสาทันเฮนะนิกามิโนโคตมะชาชนัมหิเตปฏิปัตตาอมะตังวิไคหะ ลัทธามูตานิพุติงอุจามานาอิธังปิสังเคระตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติอุนตุยะจินทะกิโลกัวิงสิโตสิยาจะทุพิวาเตพิอสัมปกัรมปิโยตัตูปะมังสปุริสรังวาธามิโยอริยะสัจานิเอเวจาปัสสติอิธัรมปิสังเคระตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติอุนตุ เยริยสัจจานิวิภาวญนติคังวีรปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปีเตหุนตีสุสุผู้ศัพปมตตานเตผวังอัฐามาธิยันติอิทามปิสังเกลตนาปณิตังเอเตนาสเจนะสุวัตีหุนตูสหวัฏสาทัศนาสัมปทายะตยัตสุธรรมาชาหิตาภวันติสักยาธิติวิจิกิจจิตัญจั สีลภตังวาปิยทัตทีกินจิจตุหาปายิจัวิปปมุโตชาจาพิธานานิอภพโพกตุงอิตัมปิสัมเพสังเคระตนงปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิอุนตุกินจาบิโสกัมมังตโรติปะปะกังปะปะกังกาเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภพโพโสตสาปะกิต ปปิจัตย์ไทยาปปัตาจินตาปะตาสัตสอาุตตาอิตอมปีสังเครัตรนังปณิตังเอเตนะสัตเตนะสุวติโอนตุอนัปปคุมเียะธาพุทธศิ์ตันตัดเคคิมหานามะเซปัตมิสมิงคิมเฮตะทูปะมังธรรมาวรังอเทสยินิพพานะขามิงปะระมังอิตายะอิทัมปีพุทธเถรัตรนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวติอนตุวรันวโรวรันยุวราโทววราหโรอนุตโรธรรมาวรังอเทสยิอิตัมปีพุทธเถรัตนังบณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนตุขินังปุรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายาติเกภวันสมิงเตขินาวิชาอวิรุณหิชนทานิพันติธีระธีรายะทายมปฏิโป camp pisang kira tenang penitangna Sajena dito yata butani seani Ummaniwa yawalike tataang dewa menut sepu hitang hutang nemat sama suawa dito ya nita putani seani Ummaniwa yawaantalike tata keang tewa menut sapu citang tamang namat sama suwati onto ya nita hutani sama ketani umwani wayani wa antalike ta katang dewa manus sapu citang sanggang namat sama suwati onto buti sibet atana tiya paritang sapa rokhawini mutto sapasan tapawat สภเวระมะติก uh ันโตนิพุตโตจตุวังภวะสพีติโยวิวัชชนตูสัมปโรโควินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนะสิริสะนิจังุทธาปจจายะโนจันทโรธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุขังพลังบทที่สิบสองอาทิตตปริยายะสุตัง Eo ambe sutang, ekang semayang bhagawa, Kaya yang wiharati, kaya sise siding, Siding piku sahat sena, Tantara ko bhagawa piku amante si, Sabhang pikawe aditang, Aditang itja pikawe sabhang aditang, Jaku pikawe aditang rupa adita, Jaku winyanang aditang, Jaku sambatso adito yang bitang, चकुश उपची वेधाई तुखें वोखं वो क्षमा सुखम वंपीअक अतिता अतितांग राकिना शोषिना मोहंगिनाधिताश राोके पतिथेहि तुहि तोमन से उपयासे अति तंति वहा Sotang aditang sata adita, sotak winya nang aditang, sotak sampan, sotak adito yang bitang, sotak sampan, sapan jaya, upan jati, beda, jitang, sukang wa, tukang wa, ताम्पि अतिताङ्केन अधिताङ्गतिताङ्ग्राखाकिना तोसीना मोहगिना अधिताङ्गातियाच रामरेण शोकेहि परिदेवेहि तुखेहि तो मनस्सेहि उपयासेहि अधिता वधामि खनङ् अदिताङ्कथा अतिताखाना विज्ञानं अतिताङ्खान् संभर्सो अतितोऽयं विताङ्कानां न संभर्स पञ्चया उपञ्चति वेदायिताङ् สุคังวาทุกังวาทุกขะมะสุขังวาตัมพีอทิตังเทนะอทิตังอทิตังราคากขิณาโทสังอีนะโทหังอีนะอทิตัญชาติยาชะรามะเรเนนะโสเกหิปะริเทเวยิทุกเถหิโทโอมนัสเสหิอุปายะเสหิอทิตังติวะทามิจิวหาอทิตารสาอทิตาจิวหา jiwa samsapanjaya upbat jadi wetaang sugang wa tukang wa atau kammak suka watangatiang kenahatiang hatiang rakatgina Tosagina mohagina hatiang caiya cara mereneak sokehi bari tewehitukke itu manat sehi กายโยอธิโตโพนธรรมภาอธิตากายาวิญญาณังอธิตังกายาสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังกายาสัมผัสสะันจยะอุปัจจติเวตาอิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคขีนาโทสักีนาโมหังกีนาอธิตังชาติยาจรามเรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัต Sehi ubaya, sehi ati watami, mano Atito thamma ati Mano vinyana yana, mano samphatso ati to yang mano sampat sapan jaya ubat jati, veta itang sukangwa wa kangwa, sukangwa tambi ati kena, ati tang โตสังหินาโมหังหินาอทิตังชาติยาชรามเรเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมันตเสหิอุบายาเสหิอธิตันติวัฏามิเอวังปั้งพิกเวสุตวาวอริยะสาวะโคจักขุสมิงปินิพินทติเรเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติ จักขุสัมผัสเซปินิพินทติยัมปีทางจักขุสัมผัสสััญจยญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุครังวาอทุกขมาสุขังวาตัมิงปินิพินทติโสตัสมิงปีนิพินสัตติสัตเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมผัสเซปีนิพินทติยมปิทางโสตสัมผัสสปัญจยาอุปัชติเวทายตังสุครังวา ทุกังว่าหาทุกขมาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินทติทีการสมิงปีนิพินทติีกันเทสุปีนิพินทติทีานาวิญญาณในปีนิพินทตดทีานาสัมผัสเซปีนิพินทติทียังปีทางคานาสัมผัสสปัญจยะอุปัจจะิีเวทายิังสุขังว่าทุกขังว่าอทุกขมาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินทติจิวหายาปีนิพินทติทีฤาษ รัเสสุปีนิพินถติจิวหาวิญญาณิปีนิพินถติจิวหาสัมผัสเสสีนิพินถติยังบิดทางจิวหาสัมผัสสปัญเสยาอุปันสติเวทายิตังสุขังวาทุครังว่าทุกขมาสุขังวาตาสมิงปีนิพินถติกายตสมิงปีนิพินถติโพนธรรมเสสุปีนิพินถติกายาวิญญาณิปีนิพินถติกายาสัมผัสเสปีนิพินถติยังบิดทาง กายสัมผัสสะพัญจยาอุปัตติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมาสุขังวาตัสสมิงปีนิพินทติมันตสมิงปีนิพินทติติทมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยังปีตังมโนสัมผัสสะพัญจยาอุปัจตติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมาสุขังวาตัสสมิงปีนิพินทติ เนมบิณฑังวิรัจจะติวีรคาวิมุตติวิมุตตะสมิงวิมุตตะนีติยานังโอทีขีนาชาติอุจิตังบรรพมจริยังกตังการณียังนาปรังอัตถทายาติปจานาติติอินทมโบจาภควาอันทมนาเทภิกขุภควโตวาสีตังอภินันธุงอิมาสมิงจาปนาเวยยา พันยมะเนตัสสาภิกุสังห์สัตสาอนุปัฏฐายนอัสาวะเวหิจิตานิวิมุตติงสุติมุทิสิสะอนันตลัตนะสุตังเอวามเมสุตังเอกังสมัยังพระกวาภารณาสียังวิหารติอิสิปัตเนมิคาถาเยตันตระโคพระกวาปัจจะวักิเยภิกขุอามันเตสี รูปังพิกเวอนันตารูปังจใจทังพิกเวอาตาอภาวิสนายิทังรูปังอาภาทายาสังวัตเตยัลัเพทะเยจะรูปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมโหสิติยะสมาจัโคพิกเวรูปังอนันตารัสมารูปังอาภาทายาสังวัตตินาจัลังพติรูปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมโหสิติ เวทนาอนันตาเวทนาจใจทางพิกเวอัตาภะอภาวิสานายิทังเวทนาอาพาธยาสังวัตเตยลัมเพทาใจจะเวทนายเอวังเมเวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจะโคพิกเวเวทนาอนันตาตสมาเวทนาอาพาธยาสังวัตตติ นัจล <an> ัมพติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนันตาสัญญาจใจทางพิกเวอตตาอะอะภะวิสานายิทังสัญญาอาภาทายาสังวัตเตย์ลัมเพตดาจะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติ ยสมาจัโคพิกเวสัญญาอนันตาตสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตตินัจลัมภติสัญญาญาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนันตาสังขาราจะอิ่งทางพิกเวอัตตาอภาวิสังสังสุนายิทังสังขาราอาภาทายาสังวัตเตยุงลัม Peta ca sangkha re su e wang me sangkha ra Hu tu e wang me sangkha ra Ma ahe sunti iya sama Cakopika Na jalam pati su e wang me sangkha me sangkha ra Ma ahe Ananta vinyanam จากอีทางพิกเวอันตาอภาวิสานาอีทางพิกเวอภาทายาสังวัตเตยะลำเพธจากวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโอตุเอวังเมวิญญาณังมาโอสิติยัสมาจะโคภิกเววิญญาณังอนันตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตินาจลังปฏิวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโอตุเอวังเมวิญญาณังมาโอสิติ TANG KING MAN YATHA PIKA WERU PANG NINJANG WA ANINJANG WA DI ANINJANG PANTE YANG BANA NINJANG TUKANG WA TANG SUKANG WA DI TUKANG PANTE YANG BANA NINJANG TUKANG WIPA WIPA RINAMA DAMANG KALANG <laughs> NU TANG SAMANU PARSI TUNG E TANG MAMA AHE ESO MASAMI ESO DI NOHE TANG nyat hai gawewe tan ni cawa ani cawati ani cate yang bana ni can tukang watang suka wati tukang pante yang bana ni can tukang wipai nama tambang kan lang nutangsnu patsitung etang mamamako matsmi eso me pante. ตังคิงมัญยถาวิกรเวสังขารานิชาวาอนิจาวาติอนิจจังภันเตยํวนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยํวนานิจังทุกขังวิปาริมานธรรมังกัลลังทุกังสมานุพันธ์สิตุงเอตังมมะเอโสมะสมิเอโสเมภันตาติโนเอตังภันเตตังคิงมัญยถาวิกรเวสังขารานิชาวา Tukang wadang, tukang wadi, tukang pante, yang banani jang, tukang wipari nama, tamang ganglang, nu tang sama, nu bansi tung, e eh, tang mama, e eh, so masemi, e eh, so me antati, no he tang pante, tang king man ya tabi kawe, win ya nang yang banani jang, tukang wadang, wadi, tukang pante. Yang bana nijang tukang wibari nama tamang kalang mutang sama nubansi tung e tang mama e so marami e so me antati no e tang pante Tasama di api kowe yang giji rupang hati tanah kata panjubana anshat tang wabahita Wa olalika wa suku mawa hinang wabanitang wa yantulesan nige wa sabhang rupang netang mama

Ya kaji sangya atitana kata baju panna acat tawa pahitawa ola likawa sukuma wahinawa panitawa ya tulisan nikewa sampasan ya ne tang mama ne so amasami na so anta di ewa me tang ya ta sama panya ya atitana kata baju panna acat tawa pahitawa วาโอะลลิกาวสุคุมาวาหินาวาปนิตาวายาธุเรสันนิเกวาสัมภาสังขาราณีธัมมะมะเนโสมะสมีนะเมโสอันตาติเอวาเมตังยาถาธุรังสัมมัตปัญญายาถาสัมวังยังจีวิญญาณังอทิธานากตาปัจจุปันนาอันจตังวาภาอิทาวาโอราลิกาวสุคุมา วายนังวายปนิตังวายันทุเลสันนิเกวาสัมพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโซอามัตตมีนาเมโซอันตาติเอวะเมตังยัธาภูตังสัมมปัญญายาทัดทมพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยะสาวกอรูปสมิงปีนิพินทัดีเวทนายาปีนิพินทัดีสัญญายาปีนิพินทัดีสังขาริสุปีนิพินทติ

PIKUNANG ANU PATAYA A TSAWE HENTI DANI WIMUDIN SUTI